สวัสดีค่ะ ใครอยากได้สูตรน้ำดองผักอร่อยๆ ใช้เป็นเครื่องเคียงบนโต๊ะอาหาร คลิปนี้ลมชวนเพื่อนๆทำ บอกเลยค่ะห้ามพลาด ทำง่ายและอร่อย ไปดูวิธีทำเลยค่ะ อัตราส่วนผสมก็ตามนี้ เราจะทำการต้มน้ำดองไว้ก่อน เตรียมหม้อใส่น้ำตาล ตามด้วยเกลือ น้ำส้มสายชูและน้ำเปล่า เปิดแก๊สใช้ไฟกลาง ต้มคนจนน้ำตาลละลาย พอละลายแล้วต้มต่อพอให้น้ำเดือดนิดนึง แล้วปิดแก๊สพักให้เย็น น้ำดองสูตรนี้จะอร่อยกลมกล่อม มีรสเปรี้ยวอมหวานเค็มนิดๆ มาแบบครบทุกรสเลยก็ว่าได้ค่ะ เสร็จแล้วก็มาเตรียมในส่วนของผัก ลมใช้แครอทและแตงกวาในการดองในครั้งนี้ นำแครอทมาปอกเปลือก แล้วหั่นเป็นชิ้นยาวๆตามคลิปเลยค่ะ อย่าลืมล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้เป็นชิ้นยาวๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนแตงกวาก็หั่นเป็นชิ้นยาวๆเช่นกัน แต่แตงกวาให้เอาเมล็ดออกด้วย ทำแบบตามคลิปเลยค่ะ หรือเพื่อนๆจะหั่นเป็นชิ้นได้ตามที่เราต้องการ หรือจะตามขนาดขวดโหลที่เราใช้ดองก็ได้ค่ะ สามารถทำได้หมด เสร็จแล้วก็นำมาเรียงใส่ขวดโหล น้ำดองสูตรนี้สามารถใช้ดองกับอะไรก็ได้ ประเภทผักผลไม้ที่ต้องการความเปรี้ยว ก็สามารถนำไปดองได้เลยค่ะ ดองเสร็จแล้วทานกับอะไรก็อร่อย เช่นทานกับหมูย่างและชาบู ขอบอกว่าอร่อยมากๆ พอเรียงเสร็จแล้วนำน้ำดองที่เย็นแล้วมาเทใส่ เทใส่จนเต็มเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝา นำไปแช่ในตู้เย็น ดองทิ้งไว้ 1-2 วันก็สามารถทานได้เลยค่ะ ขึ้นอยู่ที่ว่าเพื่อนๆชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย ถ้าชอบเปรี้ยวมากก็ทิ้งไว้ 2-3 วัน หรือจะนานกว่านี้ก็สามารถทำได้ค่ะ ส่วนที่ลมดองไว้จะให้ดูค่ะ ลมดองครึ่งวันและอีก 1 คืน ลมชิมแล้วขอบอกว่าอร่อยมากๆ มีความเปรี้ยวอมหวานนิดๆ ที่ยังเปรี้ยวไม่มาก ตัวผักก็มีความกรอบอร่อย ในส่วนตัวชอบประมาณนี้ค่ะ ถ้ายังไงลองไปทำทานดูนะคะ ลมรับรองว่าอร่อย